ษอย่างเป็นทางการ
ผมเชิญทุกคนมาเพื่อกล่าวขอโทษกับทุกคน
และเมื่อวันนี้มาถึงไม่มีใครรู้ว่าฉันแอบตัดเชือกที่อยู่ด้านบนโคมระย้า ที่ฉันต้องทำก็แค่ใช้กระจกเล็กเพื่อเผาเชือกส่วนที่เหลือ และแคทก็มาขวาง
ปืนลูกดอกที่ซ่อนอยู่หลังจาน
นั่นคือแผนสำรองเผื่อแผนโคมไม่ได้ผลไงแต่กลับกลายเป็นบ้องที่ไปนั่งที่ของอเล็กแม่งนั่งผิดเวลาซะได้ รู้ไหมฉันกลัวว่าจะมีคนสงสัยว่ามีปืนลูกดอกจะเล็งไปที่คอของอเล็กฉันก็เลยสลับชื่ออเล็กกับแทนเนอร์
มันควรจะเป็นที่นั่งฉันนี่
ฉันใช้ช่องทางลับเพื่อเคลื่อนที่ไปรอบบ้านได้อย่างสะดวกสบายเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าฉันนั้นหายตัวไป ซึ่งมันพาฉันให้แอบตามอเล็กได้ไปยังบ้านเล็กเพื่อฆ่าเขา
เดี๋ยวแล้วนายจะฆ่าคนอื่นอีกทำไมอ่ะ
หลังจากที่ฉันฆ่าอเล็กมานูกอดฉันแล้วได้กลิ่นแก๊สที่เสื้อของฉัน ฉันเลยใช้มือถืออเล็กเพื่อบังคับเทสลาเขามาฆ่ามานู ก่อนที่เขาจะเอ่ยปากพูดอะไรออกไป
เขาตายแล้ว
จากนั้นพอพ่อบ้านพูดถึงห้องรักษาการฉันรู้ว่าต้องรีบหาแพะรับบาปแทนไม่งั้นฉันก็โดนจับผ่านกล้องฉันก็เลยตัดไฟซะและฆ่าพ่อบ้านก่อนที่เขาจะคิดอะไรออก แต่กลับมีหนึ่งปัญหานะสิระหว่างที่ฉันไปตัดไฟฉันก็เจอแซคที่เจอห้องรักษาการเข้าให้หลังจากการต่อสู้ของเขากับนักล่าฆ่าหัวฉันเลยไปเก็บงานแม่งซะเลย
แล้วนายเอาเวลาไหนไปลบ footage ออกอะ
ฉันก็แค่โชคดีตัดไฟแล้วคลิปก็หายเลยอะที่เหลือก็แค่ต้องหาแพะมาแทนฉันก็เลยซ่อนร่างแซกในห้องของแทนเนอร์จากนั้นแทนเนอร์ก็มาหาฉันฉันก็เลยต้องฆ่าเขาด้วยแต่โชคดันเข้าข้างฉันนะสิเพราะเมื่อเราเจอร่างแซกในตู้ของแทนเนอร์ฆาตกรคนต่อไปก็ต้องเป็นแฟนของเขาไง และพวกนายก็เชื่อทุกอย่างที่ฉันบอก กระทั่งตอนนี้ นั่นเลยเป็นเหตุให้ฉันต้องทำแบบนี้
ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม
อารันให้เป็นไรไหมเนี่ย
ฉันฝันพิลึกมากอะฉันฆ่านายเพราะนายอ้วนเกินไป
ฮะ โคตรแปลกอะ
ฉันรู้เพราะว่าฉันไม่ฆ่านายหรอก
ใช่ ฉันด้วย